ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Prime Sports นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรองเท้า ASICS นะครับ เป็นตัว Gel Beyond นะครับ เป็น Indoor Sport นะครับ ตัวนี้ก็ใช้เล่นวอลเลย์แบดมินตันอะไรดีมากครับ พวกฝรั่งเนี่ยที่เขาแข่งแบดเนี่ยนะครับ ก็ใช้ Beyond กันเยอะมากเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสี IslandBlue นะครับ ตัวนี้สีนี้ยังไม่เคยรีวิวเลยนะครับ นี่ก็จะมีเชือกแถมมานะครับ เป็นสีฟ้า มี Court Control มีอะไรพวกนี้แต่ตอนนี้ก็ทำสีฟ้ากันเยอะนะครับ ตัวเชือกก็จะมีสีฟ้า สีเดียวกับรองเท้านะ คู่ตัวก็จะเป็นสีกรมท่านะครับ Beyond หก มีเจลนะครับ เจลหลังนะฮะ เจล เจลเนี่ยเยอะทีเดียวนะครับ นุ่มมากนะครับ นุ่มมาก ตรงที่เราใช้รากเท้าก็จะเป็นเหมือนกับไนล่อนไนล่อนหน่อยนะนะครับ เป็นผ้ายางเหมือนกับหนาๆหน่อย พื้นนะครับ พื้น ตัวนี้เน้นนุ่มเลยนะครับ เน้นนุ่มเลยนะฮะ และนุ่มมากด้วยนะครับ Gel Beyond ส่วนตรงกลางเนี่ยเป็น FlyFoam แล้วนะ FlyFoam ซึ่งมันจะเบากว่า Beyond รุ่นก่อนๆมากนะครับ ที่ใครเคยใส่ Beyond มาเนี่ยนะครับ จะรู้ว่าเออเมื่อก่อนเป็น อี วี เอ แต่มันค่อนข้างจะหนักนะครับนะฮะ แล้วก็เป็น เอส พี อี วี เอ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น FlyFoam แล้วมันเบาและเด้งขึ้น แล้วมีความนุ่มของเจลมาด้วยนะ รุ่นนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรองเท้าราคาไม่สูงมากนะครับ แล้วก็เน้น support หัวเข่าข้อเท้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เหมาะเลยนะฮะ ส้นเท้าเนี่ยนุ่มมาก ตัวนี้ก็จะเป็นยางนะครับ เป็นยางแล้วก็เป็นผ้านะครับ ยางเนี่ยเป็นยางบางๆเป็นยาง พี ยู Beyond สีกลมฟ้ากลมนะครับ ก็ใครสนใจนะครับ ตัว ASICS ตัวไหน inbox กันเข้ามาได้นะครับ ที่ร้าน Prime Sport นะครับ วันนี้ขอจบการรีวิวสั้นๆแล้วกันนะครับ กับ Gel Beyond หก สี IslandBlue แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ